หน่อไม้สติ๊กสีตอนจักแบบนี้เห็นปะชิ้นพอดีเป๊ะ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามสายๆพากันออกมาเลาะเห็ดอีกแล้ว
หลังจากที่บ่ได้มามือนึงเลยเนาะ
ครับเมื่อวานเมื่อวานทำมาข้อส่งให้พี่น้อง ส่งให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาหาเห็ดต่อ
รอรับเด้อจ้า
ชุดแรกส่งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้ามีอีกหรือว่าได้ต้นใหม่เพิ่มบ่าวเคนสติ๊กสิแจ้งใหม่อีกทีนะครับ
สามสิบกล่อง
ช่วงนี้
ตอนนี้หยุดรับออเดอร์ก่อนจ้ะ
เราไปหาเลาะเห็ดกันก่อนครับเห็ดออกอีกแล้วมามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับไปเข้าป่ากันครับ สติ๊กเจอเห็ด เห็ดหน้าวัวเนาะ แบบนี้
เห็ดหน้าวัวดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เกือบบุมิด ดอกใหญ่มาก
ก็เป็นหมูเป็นหมี
โอ้ยเกือบเท่าแล้ว
เช่า
เอาแต่ดอกก็เอา หาหน่อยไปแกงปนกัน
เคยเจออีก เคยเจออีกเดินเบิ่งเรื่อยๆจ้า พากันเดินเลาะหาเห็ด พักใหญ่ๆแล้วครับพี่น้อง ไม่เอาเห็นเพิ่มเลย ก็เลยพากันเดินทะลุมาหาสุมไผ่
ว่าเห็ดปลูกจิกหลายดอกกำพร้าดอกเดียวบอกกิน
<laughs>
มันว่าเห็ดปลูกจิกก็ออกอยู่ได้แล้ว
นี่ปกจิกปวดปูแต่ยังบ่เจอ
เอาหน่อไม้มือแกงแรงนี่แหละ
นี่
ไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว
ไหนๆได้มาแหละบ่ได้เฮ็ดเขาก็หาหน่อไม้เมือแกงตัวเนาะพี่น้อง
นี่ มา เจอหน่อต่ำน้ำจ้ะ ดิ
อืม
มีดทำโบหันปันใดเลยเด้อ
ที่แถวเห็ดนะ ผมคือเก่า
สองหน่อละ
นี่ เติมกันแกงใส่เห็ดพร้อม
มานาเด้อจ้ะมันมีอยู่สี่ห้าสุม จังบุพอเห็นปลูกจิกเลยเนาะ เขาแถวในทุ่งนานี่
โอ้ย บรรยากาศน่าออกขนาด
พี่พี่
แนงสูงหันสติ๊ก
ไหนบอกเพียนน้ำนามี
พอดีเก่ง มีอะไร
ปูอะไรไม่รู้อ่ะนี่นี่งูใหญ่ๆ จะมีหลายหลาย
นี่อย่างอะ แค่มีแต่ ปูนาอะไรตัว เฮ้ยจะบ่มีปูอันนั้นบ่ ปูดำบ่
<laughs> ปูมาหรือเปล่า นี่ แหนง สักสามสี่หน่อนี่นะ
พอดีเก่งเนาะ
แกงหลายก็ไม่อร่อย
เก่งพอดีกินสัก คาบหนึ่ง อ่ะ พาพี่น้องเที่ยวป่านำ นี่อยู่ข้างในพี่
โอ้ยมีคนมาเอาก่อนเลย
นี่ อันอันหนึ่งนี่ก็ คือสวยดีสติ๊ก ชึบ อ่าน โอ้ข้างบนนั่นก็มี มันก็แตกคือเก่าให้เลยเด้อพี่น้อง เอาฮักแล้วก็ได้
อืมมีคนมาหาอยู่จ้ะนี่เดี๋ยวหอย เดี๋ยว
อืมแพ็คคู่เลย
คู่
เอาเก่ง หน่อน้อยนี่ ดีเซฟ
โอ้หน่อสวยขนาดเลย มันมีบุกี่กอเนาะ เดี๋ยวสิสำแกง
โอ้ย
เดี๋ยว
พอได้กิน
พอแล้วพาพี่น้องไปเก็บผัก
ไปเก็บผักอีกเอา หลายๆอย่างมาเลยเอาให้คุ้มเอาให้ครบเครื่องไปเลยนะสาวติ๊กนะ
แม่นจ้าโอ้ยหน่อนี่ก็สวยครับ
<laughs> ไม่ได้ไปหา ยอด มะอึหรือยอดฟักทองอยู่อยู่ นาหันมาฮะ
สวนลุง สวนลุงมีบูธ
มีเนาะเดี๋ยวเราไปเอามาแกงใส่กันพร้อม แกงปันเพิ่นกินนำ
พอแหละ <laughs> แกงไหลมันบ่แจ๊บแต่ว่ามันกับบ่มีแล้วจ้ะเพิ่นก็หาเลยเนาะ
แม่น
ดิ โอ้บ่มีก็ยังสิฮัก
<laughs> เพื่อ ลุงใจนำเกงก็ได้ ลุงใจเพื่อนกมานา เป็นลุงของสาวติ๊ก หนุ่มโสดอายุห้าสิบ
ขยันทำงานมาก เบิดแหละปะ
ไป ได้หน่อไม้แล้วเราก็มาเก็บผัก ผักกระเยง
กอบักใหญ่เลย อืม
ได้หน่อไม้ต้องผักกระเยง จึงครบเครื่อง
ใช่แล้ว
ครบเครื่องเรื่องแกงเปิด
นี่
ผักกระเยงผัก อีตู่มันนี่ ผักอมหรือผักเนา
กอบักใหญ่ไปเลย ส่งพี่น้องได้บ่ ไปปลูก ใส่กระถางนี่โอ้ยเด็ดนี่หัน ถ้าน้ำได้หัน บ่บ่ออกดอกเลยได้เนาะ
กินมาปี
ก้อนน้อยๆแบบนี้มันหอม สติ๊กบโง่พระอีตู่เลยหนานี่
<laughs> มีผักกันเลย ผงให้ผงนาทางดิบ่มีน้ำเลยเด้อพี่น้อง ฝนบ่มา โอ้ฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำแต่บ่ตก
เดี๋ยวค่อยมาเก็บโต๊ะบุ๊ดมาเก็บผักเว้นก่อน
อืม
อู้ยโอเค
อะไร
สอนน้ำขอนบ่
มันมีอะไรบ้าง
นี่ มันมีลูกซิวเลยนั่นดิ
ปลาเด้อน้ำคอน
ปลาน้ำขอนนี่มกด้วยน่ะ
น้ำจะขุ่น
กระแรงกูแหละ
น้ำจะขุ่นเนาะ <laughs>
ขอนกูเด้อ นี่เลยผักแว่นที่เรา
ทอดแล้ว
มาเก็บประจำ
ตอนนั้นยังมีน้ำอยู่เลย วันนี้มาไม่มีน้ำแล้ว มันก็จะเป็นเครือไปแบบนี้ กินคู่กับแกงหน่อไม้
ใจยอดมันวันนี้ มันก็เหี่ยวอยู่ได้
โอ้มันฮ้อนเนาะสติ๊ก กินคู่กับแกงหน่อไม้ก็มีนี่แหละ ผักอะไรนะผักแป้น
ผักแว่น
ผักแว่น ผัก
ผักแว่นผักเล็บมือ
พายผักขยาเนาะ ผักอีเลิศหรือใบชะพูนี่กินคู่กับแกงหน่อไม้แกงเปิดแซ่บๆ เด็ดเพื่อนจะเป็นเครือเป็นสายของเพื่อนไปเนาะ เวลาเราดึง
เก็บเนี้ยขนาดกิน จักตัวไหนเป็นตัวไหนบัดนี้
เอาพอที่กินจักหน่อยให้แต่สติ๊กยาวหลาย
เดี๋ยวกัน
เนี่ยสติ๊กเก็บไปเรื่อยๆครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนี่ครับหน่อไม้ที่เราได้มา มันก็ยังพอได้หาให้แหละเนาะเอาเอาทำพอกินเนาะ
มันมีบุกี่กอจะมีบุหลาย
ครับ
แต่ก็มีคนไปหาคนเดี๋ยวพี่น้องว่าคือบ่หาเม็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้ ถุงหนนะ
เดี๋ยวค่อยไปหาอีกตอนเช้า หน่อไม้ต้องไปหาแต่เช้าครับ ไปสวยแล้ว มันฮ้อนแล้วมันอยากเป็นเมื่อยๆมันฮ้อนนี่ดีครับอากาศทางบ้านสติ๊กเนาะ
อบอ้าวมาก
อบอ้าวฝนก็บ่ตกแต่ฮ้อนขนาด เอาเฮ็ดคือเพิ่นเว้าหั่นน่ะ
ถ้าหลังเที่ยงนี่คือสิเป็นลมนี่ย่างค่ะ ย่างเลาะนั่น เอาตัวเล็ก
หืม เสียงกล้อง
เลาะหาเห็ดทั่วป่าคือสิเป็นลมนี่
อืมขนาดตัวเล็กก็ยังฮ้อนนอนในห้องน้ำพอได้เพิ่นเพิ่นฮ้อน
จักถ้าตอนนั้นสติ๊กจะทำเป็นแว่นๆ
ตอนจักนี่แหละแซ่บ จักหน่อยกับหน่อไม้นี่ออกได้นี่สติ๊ก
ไม่หยัง
สองไผ่บะ
ช่างไพ่
กับหน่อไม้เลี้ยงน้องอันเดียวกันเนี่ย บ่แม่นบะ
คล้ายกันแต่คนละอย่าง เล็บกับดำๆหน่อยเด้อพี่น้องโถนพักมา ล่างบ่ออกจ้ะ หน่อไม้สติ๊กสีตอนจักแบบนี้เห็นปะชิ้นพอดีเป๊ะ ชิ้นสวย ให้สติ๊กจักแล้วก่อน เดี๋ยวพาไปเก็บยานางแบบนี้ต้มหน่อไม้ไว้เลยบ้านยานางอยู่เฮือนนี่ได้หลายจ้ะ
มีอ้อมเฮือนอยู่เนาะ ใบยะนาง
ชิ้น ชิ้นหน่อไม้
แซ่บ
ตอนจักบ้านสติ๊กเอิ้น
พาพี่น้องกินแกงหน่อไม้มื้อนี้ เมื่อวานพากินมาข้อเมิดมื้อ สามคลิป
อ่ะเดี๋ยวสติ๊กจักหน่อไม้เห็นแล้วก่อนจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องแกง
ครับผม
ต้มหน่อไม้ไว้แล้วมาเก็บใบยานางจ้ะบัดนี้ ใบยานาง ทั้งสุมนี่แม่นหมดเลย ข้างบ้านหลังบ้านก็มีอีกสุม กินบหวาดบไหวดอกใบยานาง สะใจมาก ตามป่าบ้านสติ๊กก็ยังมีจ้ะ ตามป่าธรรมชาติ แต่ว่าส่วนมากทุกบ้านเพื่อจะเอามาปลูกไว้ บนหน้าบ้านกับหลังบ้าน จะได้เก็บกินง่ายเพราะว่าเมนูแกงหน่อไม้เนี่ยฮัน บ้านสติ๊กเนี่ยฮันขาดบ่ได้ ชอบกิน นี่ สูดเอาเลย นี่จ้ะ เดี๋ยว เอาอีกจักหน่อยเอาน้ำเขียวๆข้นๆเลย เดี๋ยว พอแบบนี้ ได้กำบักใหญ่แล้วจ้ะเอาไปคั้นแบบนี้
โอ้ขมุกขมุมอยู่
<laughs>
<laughs> เป็นไหนแล้วแล้วบ่จ้า
สุกแล้วจ้าบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งเด้อสติ๊กเอามาตำใบยะนางกับข้าวเบื่อแล้วก็เอามาแกงใส่น้ำปลาร้าจ้ะ มื้อนี้สติ๊กแกงใส่กบนำนี่
กบ
ชิ้นกบ
กบใต้
บ้านสติ๊กเพิ่นแกงหน่อไม้สูตรใส่ปลาใส่กบนำเด้อจ้ะเพิ่นว่าจะเพิ่มความนัว
ครับ นัวแต่บางพื้นที่ก็ไม่ใส่เนาะ
นะแล้วแต่
สิแกงแต่หน่อไม้อย่างเดียว
อันนี้สติ๊กใส่ดอกผักผงชูรสนำเขียวๆนี่ บ่ได้ไปเก็บดอกบักอึซ้ำ มาใส่ผักกระแยงจ้ะบัดนี้ มื้อนี้แกงฟืนเด้อ เพราะว่าบ้านเรานิยมใช้ฟืนกันจ้ะ ฟืนมันหาได้ตาม ไอ้เขาเอิ้นอย่างนะหัวไร่ปลายนาของเราเองเนาะ
ครับผม
กิ่งไม้ต้นฟืนที่มันแห้งตายแบบนี้เราก็เอามาทำประโยชน์โดยการ เอามาก่อไฟทำกับข้าวนึ่งข้าว
ประหยัดพร้อม
ประหยัดแก๊สพร้อมเพราะว่าช่วง น้ำมันแพงแก๊สก็แพงเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้วเมนูแกงหน่อไม้ไผ่ป่า เมนูบ้านๆ แต่อร่อยมากๆเด้อจ้าไปพร้อมเสิร์ฟจ้ะมากินข้าวกับสาวติ๊กเด้อจ้า
เรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้ยั่วๆแซ่บๆอีกแล้วครับ
นี่ แกงหน่อไม้กินผู้เดียวคือเก่า บ่าวเคนยังยังบ่แล้วเวียกว่าสัตว์ยังบ่มากินนำ
นี่ครับผักที่เราเก็บมา
อันนี้ผักดอง ซื้อเอา เมี่ยง
แซ่บ
อืม
จะติดพากินยั่วๆ
แซ่บบักคัก แกมผัก ของคู่กันเลย มาจ้าพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า อืม แล้วก็จะหยุ่มแบบนี้เด้อ ก็กินกับผักม้วนๆเรียบร้อยแล้ว
เป่าเลยเด้อมันฮ้อน
อืม แซ่บ หืม กินต่อ ยั่วพี่น้องซ้ำนี่แหละ
พาไปหามานำเนาะพาไปเที่ยวนามาพร้อม ไปชมบรรยากาศ
ไปหาเห็ดผมบ่ได้
ขับบ้านๆเฮาแบบนี้นะพี่น้องออก ไปสวนไปป่ามาดวงก็พอได้อยากได้กินเนาะ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้
เคี่ยวผัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า